เปิดวินาทีคุณพ่อแก้มบุ๋มตื้นตันน้ำตาไหลพราก ลูกสาวเป็นว่าที่เจ้าสาวแล้ว เซอร์ไพรส์มากๆกับข่าวดีที่ทุกคนรอคอยเมื่อพีท กันตพร หาญพาณิชย์ และแก้มบุ๋ม ปรียาดา ได้ขึ้นแท่นเป็นว่าที่บ่าวสาวแล้ว โดยหนุ่มพีทนั้นได้คุกเข่าขอสาวแก้มบุ๋มแต่งงาน หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปี ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก นอกจากนี้หลายคนนั้นก็ยังโฟกัสไปที่คุณพ่อของแก้มบุ๋มค่ะ ที่เพจดังนั้นได้โพสต์คลิป เผยนาทีที่คุณพ่อนั้นกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ร้องไห้ด้วยความดีใจกับลูกสาว มองลูกสาวด้วยความตื้นตันในฐานะที่เป็นพ่อ ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ